สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะทำคลิปนำมาเล่าสู่เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะว่าวีซ่านักเรียนประเทศออสเตรเลียเนี่ยใครที่สามารถจะสนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์เราได้บ้าง เราก็มาฟังนะคะว่าวีซ่านักเรียน subclass ห้าศูนย์ศูนย์นะคะมันคืออะไรวีซ่าสำหรับนักเรียนนะคะที่สามารถลงทะเบียนได้นานสูงสุดถึง ห้า ปีนะคะแล้วก็จะต้องลงทะเบียนในหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับของประเทศออสเตรเลียค่ะทีนี้เราก็มาทำความรู้จักกับว่าคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะวีซ่านักเรียนนี้จะต้องครอบคลุมไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คืออายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปนะคะสำหรับนักเรียนนะคะน้องๆที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี จะต้องมีเอกสารนะคะหรือว่าหนังสือนะคะยินยอมนะคะจากผู้ปกครองเพิ่มเติมขึ้นมา อันที่สองนะคะจะต้องมีเอกสารยื่นการลงทะเบียนหรือว่า ซี โอ อี นะคะก็คือ Confirmation of Enrollment นะคะ อันที่สามนะคะก็คือหลักฐานประกันสุขภาพ คือทุกคนที่ทำวีซ่ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะจะต้องมีประกันสุขภาพสำหรับนักเรียนเองก็มีประกันสุขภาพที่เรียกกันว่า โอ เอช เอช ซี นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกสบายหรือความต้องการ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้รับของการประกันสุขภาพของบริษัทนั้นๆนะอันนี้จะต้องเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะอันที่สี่นะคะก็คือจดหมายแจ้งความประสงค์ หรือว่าวัตถุประสงค์ที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย จดหมายอันนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นส่วนสำคัญในการยื่นวีซ่านะคือจดหมายนี้จะต้องแจ้งว่าผู้สมัครนะคะมีวัตถุประสงค์อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียชั่วคราวเพื่อเรียนต่อหรือว่าศึกษาต่อเท่านั้นนะอันนี้มีความสำคัญมากเลย ถ้าสมมติว่าเรามีเหตุผลไม่เพียงพอหรือไม่ชัดเจนหรือไม่แจ่มแจ้งนะคะ การอนุมัติวีซ่าของเราก็จะช้าหรือบางทีนะคะ อาจจะทำให้วีซ่าของเรานั้นไม่ผ่านก็ได้นะคะ อันนี้ถือเอกสารตัวนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียว หลังจากที่เราทำความรู้จักว่าวีซ่านักเรียนมันคืออะไรมีสมบัติอะไรบ้างนะทีนี้เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับหลักฐานแสดงความสามารถทางการเงิน หรือว่า evidence of financial capacity นะมันคืออะไร อันนี้พี่ก็จะกล่าวไปคร่าวๆนะเอกสารตัวนี้หลักฐานตัวนี้นะคะ ความสามารถทางการเงินของเราเนี่ยก็คือหลักฐานนะคะที่ใช้ยืนยันว่าผู้สมัครนั้นมีทุนทรัพย์มีเงินที่เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายต่างๆนะของผู้สมัครหรือสมาชิกในครอบครัวนะที่ติดตามผู้สมัครเมื่ออยู่ในประเทศออสเตรเลียค่ะ โดยจะต้องเป็นทรัพย์สินที่มีสภาพคล่อง หรือว่าสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีนะแล้วก็จะต้องครอบคลุมค่าใช้จ่ายในปีแรก ค่าครองชีพ ค่าที่พัก แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินไปกับประเทศออสเตรเลียนะอันนี้ก็ถือว่า เขาให้ความสำคัญทีเดียวนะคะในเรื่องของ financial หลักฐานแสดงความสามารถทางการเงินนี้สามารถใช้อะไรได้บ้าง ทีนี้เราก็มาทำความรู้จักนะคะว่าเอกสารที่จะแสดงความสามารถทางการเงินนี้มีลักษณะเป็นยังไงนะสารทางการเงินนะคะ สามารถใช้อะไรได้บ้าง มันดูอันแรกเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือจดหมายรับรองจากธนาคาร หรือว่า Bank Guarantee Letter นะผู้สมัครหรือผู้สนับสนุนทางการเงินนะสามารถขอได้จากธนาคารของบัญชีนั้นๆ หรือว่าเจ้าของนะต้องเป็นภาษาอังกฤษระบุหน่วยเงินเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียนะแล้วก็ต้องระบุชื่อของผู้สมัคร แล้วก็สปอนเซอร์ระบุอยู่ในจดหมายนะก็ต้องเช็คให้ละเอียดนะคะว่าตัวสะกดต่างๆเนี่ยตรงตามหนังสือเดินทางของเราหรือเปล่า หรือว่าพาสปอร์ตของเราหรือเปล่า อันที่สองนะคะก็คือรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะหรือว่า Bank Statement นะย้อนหลังประมาณ หก เดือนนะคะ จะต้องขอเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะ มันสะดวกสบายสามารถขอผ่านออนไลน์ก็ได้ ยอดเงินใน Statement นะคะ ก็จะต้องตรงกับ Bank Guarantee Letter ยอดเงินก็ต้องตรงกัน อันที่ สาม ก็คือหลักฐานอื่นๆนะคะ ที่แสดงว่าผู้ปกครองของผู้สมัครหรือว่าสปอนเซอร์เนี้ยหรือว่าคู่ครองของผู้สมัครสามารถสนับสนุนทางการเงินให้กับผู้สมัครได้นะ โดยที่ผู้สมัครจะต้องมีหลักฐานนะคะแสดงว่าผู้ที่สนับสนุนนั้นมีรายได้ต่อปีต่ำกว่า หกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ออสเตรเลียนต่อปีนะสำหรับตัวนักเรียนเองนะคนเดียวหรือมีรายได้นะคะขั้นต่ำนะกว่า เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ออสเตรเลียนะอันนี้มันก็จะเป็นเอกสารหรือว่าหลักฐานที่สามารถแสดงนะทางการเงินนะคะ หรือว่าสปอนเซอร์ให้กับผู้สมัครโน้ตที่หนึ่งนะคะ ก็คือเอกสารทางการเงินนะจะมีอายุเพียง สามสิบ วันเท่านั้นนะก่อนวันที่เราจะยื่นวีซ่านะเราก็ต้องปรึกษากับทางเอเจนซี่ที่เราทำเรื่องการทำวีซ่านักเรียนนะว่าช่วงเวลาไหนที่เรายื่นแล้วเอกสารทางการเงินมันอาจจะไม่หมดอายุนะคะ อันนี้มีความสำคัญมากเลยนะก็พูดถึงหุ้นสต็อกหรือว่ากองทุนไม่สามารถนะใช้เป็นหลักฐานทางการเงินได้ เนื่องจากว่าไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องนะก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันที แต่ว่านะคะผู้สมัครนะคะสามารถใช้ในการประกอบในการยื่นขอวีซ่าได้สองอันนี้นะคะ เขาไม่เอานำมาพิจารณานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะดูที่ bank guarantee แล้วก็ statement นะคะว่าเพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าครองชีพที่อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียตามที่จำนวนระยะเวลาที่เรามาศึกษาต่อหรือเปล่านะ อันนี้เขาก็จะพิจารณาตรงนี้นะส่วนสำคัญนะคะว่าใครที่สามารถจะสปอนเซอร์หรือว่าสนับสนุนทางการเงินของตัวผู้สมัครหรือว่าของเราได้บ้างนะเป็นใครบ้างนะคะมาฟังกันเลยค่ะค่ะ อันแรกนะคะ ผู้สมัครเองหรือว่าผู้เรียนเองนะคะ อันนี้เราสามารถยื่นนะสปอนเซอร์ตัวเราเองได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเพียงพอในการใช้เป็นทุนทรัพย์ หรือว่ามีเงินเพียงพอในการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ในการยื่นวีซ่าครั้งนี้นะอันที่สองนะคะก็คือคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้องนะคะที่มีความสัมพันธ์ชัดเจนนะย้ำมากๆนะคะต้องชัดเจนนะคะก็คือหาที่มาที่ไปได้นะคะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเราอันที่สามก็คือญาติสายตรงเช่นลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะที่มีความชัดเจนทางสายเลือดเขาจะมองไปที่นามสกุลเดียวกันนะถ้าสมมติว่านามสกุลไม่เดียวกันเนี้ยเราสามารถยื่นเอกสารนะคะที่มันชัดเจนว่าโอเคคนนี้มีความสัมพันธ์โดยตรงทางเครือญาติของเรานะอันที่สี่นะคะในกรณีที่ไม่ใช่ญาติสายตรงล่ะมันมีอะไรต้องเอกสารอะไรได้บ้างนะคะในกรณีที่ไม่ใช่ญาติสายตรงนะคะหรือว่านามสกุลไม่ตรงกันเนี้ยสามารถใช้ได้นะแต่ควรมีหลักฐานที่รับรองนะการอุปการะบุตรที่ชัดเจนนะคะมีหนังสือรับรองที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาสามารถที่จะหาที่มาที่ไปของผู้สนับสนุนผู้สปอนเซอร์ของผู้สมัครได้นะอันที่ห้าก็คืออื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนายจ้างไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลต่างๆที่สปอนเซอร์ให้เราไปศึกษาต่อหรือว่าไปดูงานหรือว่าเรียนต่อเพื่อที่จะไปใช้หรือว่าต่อยอดในอาชีพการงานในอนาคตที่ประเทศไทยอันนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินนะที่แจ้งรายละเอียดออกมานะคะว่าเป็นใครได้บ้างนะเคสของพี่นะคะตอนที่พี่มาช่วงนั้นนะพี่มีเงินไม่เพียงพอหรือว่าทุนทรัพย์ไม่เพียงพอเนี้ยพี่ก็ได้ไปขอความช่วยเหลือนะจากทางฝั่งแม่ก็คือป้านะคะเผอิญว่าป้าของพี่นะก่อนหน้านั้นเราก็ไปคุยกันเรียบร้อยตกลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเราจะใช้ statement หรือบัญชีของป้าเนี้ยมาสปอนเซอร์ตัวเรานะคะแต่เผอิญว่าป้าของพี่นะนามสกุลไม่เหมือนกันกับพี่นะคนละนามสกุลนะทาง agent ก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะเพราะว่านามสกุลไม่ตรงกันแล้วก็ทางสถานทูตเขาก็จะดูว่าความสัมพันธ์ชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์ตรงสายตรงของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะหลังจากนั้นพี่ก็เลยตัดข้อนี้ไปนะคือเราจะไม่ใช้บัญชีของป้าแต่เราจะไปใช้การยืมเพื่อนเอานะคะในการทำ bank statement bank guarantee นะในการมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะนี่ก็เป็นที่มาของการทำ bank guarantee แล้วก็ bank statement นะโดยใช้บัญชีของเราเองคือง่ายๆเลยนะคะว่าสำหรับน้องๆที่จะมาเนี้ยก็ต้องไปขอความคิดเห็นหรือว่าความเห็นจากเอเจนซี่นะในการทำเรื่องของ statement ในกรณีที่ใครที่อาจจะมีปัญหานะคะติดขัดในเรื่องของการทำ bank statement หรือว่า bank guarantee นะคะเข้าไปปรึกษากับทางเอเจนต์เขาจะมีคำแนะนำดีๆแล้วก็หนทางนะคะให้เราในการทำในเรื่องของ bank guarantee หรือ bank statement คลิปในวันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ